คลิปนี้ตั้งใจทำให้น้องคนนึงค่ะ เขาถามเรื่องของ retention และ refinance นะคะ ก็ลองคำนวณมาให้นะ โจทย์เขามีอยู่ว่าเขามีหนี้อยู่ 4,120,000 บาทนะคะ ถ้าไป retention นะจะได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ 3.35 ถ้า refinance จะได้ดอกเบี้ย 3% แล้วเขาบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยหนูสามารถโปะต้นได้อีกประมาณ 3,500 บาทต่อเดือน ทีนี้เราลองมาเข้าสูตรนะคะ เข้ามาตารางนะ ก็กรอกเงินต้นเข้าไปนะคะ เงินต้นคงเหลือนะทำเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แล้วมากรอกตัวดอกเบี้ยตรงนี้นะคะ อันนี้แบบว่าดอกเบี้ยตามที่แจ้งนะ 3.35% 3 ปีนะคะ อันนี้สมมุติฐานประมาณนี้นะ ยอดชำระต่อเดือนนะคะ 19,400 ก็มากรอกตรงนี้ค่ะ แล้วก็รันสมการลงมาเลยนะคะ ปึ้ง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 มันก็จะเป็นเงินงวดทั้งหมดนะ 600,000 กว่าบาทค่ะ เงินต้นเท่านี้ ดอกเบี้ยเท่านี้นะคะ ก็สรุปมาประมาณนี้ แค่น้องกรอกข้อมูลเข้าไปนะคะ ในตารางเนี่ยมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วลองมาดูตัว refinance กันบ้างค่ะ ถ้าสมมุติว่าเรา refinance นะคะ เราจะจ่ายไป 600,000 กว่าบาทเช่นกันค่ะ ดิฟกันนิดนึงนะคะ นี่เป็นต้น นี่เป็นดอกนะคะ สมการมันก็จะสรุปให้นะ ประมาณนี้ค่ะ สรุปเลยแล้วกันว่าจะยังไงดี ถ้าสมมุติว่าเรา retention เนี่ยมันได้ 3.35 ถ้า refinance เนี่ยได้ดอกเบี้ย 3% ถ้าเป็น refinance นะคะ ลดต้นไปเท่านี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเรา refinance ก็จะประหยัดดอกเบี้ยไปเท่านี้นะคะสรุปเราจะประหยัดเงินไปตั้งประมาณ 87,000 ค่ะ แต่อย่าลืมนะว่ามันมีค่าใช้จ่ายก็คือค่าจดจำนองกับค่าประเมินนะคะ ประมาณนี้นะคะ 1% ก็ประมาณ 40,000 นิดๆนะคะ แล้วก็ประเมินเนี่ยบางแบงก์ก็ 2,800 บางแบงก์ก็ 3,000 นะคะ หรือมากกว่านั้น 3,500 4,000 อะไรเงี้ยเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าเรารีไฟแนนซ์นะคะ เราจ่ายดอกเบี้ยลดลงนะคะ แล้วก็แม้ว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นตรงนี้มา อย่างไรก็ตามมันก็ทำให้เราประหยัดเงินไปประมาณ 40,000 กว่าบาทค่ะ ก็ถ้าใครอยากได้ตารางนี้นะ ก็ทักมาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แต้วส่งให้นะจ๊ะ หรือไม่งั้นเนี่ยเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ refinn นะคะ แล้วมันก็จะมีแบบว่าการรีไฟแนนซ์นะคะ บ้านคอนโด บ้านแลกเงินนะคะ น้องกดเข้าไปในนี้ได้เลย ก็จะมีโปรโมชั่นเยอะแยะ กรอกข้อมูลของตัวเองเข้าไปค่ะ แล้วจะมีเจ้าหน้าที่โทรหานะคะ สามารถหาลิงก์ตรงนี้ในหน้าโปรไฟล์ TikTok ของพี่แต้วได้เลยค่ะ